بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับพบกับผมทนาย มูฮัมหมัดแจ็คครับ วันนี้ มีเรื่องค่าเป็นคนมีค่านะคนเราเนี่ยเป็นคนมีค่าทุกคนเป็นคนมีค่าหมด เพราะว่าเวลาสิ้นเดือนก็จะมีค่าเลย ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ผ่อนรถผ่อนบ้าน ค่าขนมลูกค่าเงินเดือนภรรยานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้มันมีเรื่องถามมานะครับเป็นคนรู้จักกันนะครับเขาเหมือนเขาเปิดเป็นอะไรอะอาคารพาณิชย์ใช่ไหมเป็นห้องเช่าด้วยเป็นอาคารพาณิชย์ด้วยถ้าใครเคยอยู่หอก็จะแบบว่า ก็เราก็จะ โอเคน้ำไฟเราก็เสียใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราเสียในอัตราของที่มันผ่านมิเตอร์หอใช่ไหมเจ้าของหอเขาก็จะมาดูใช่ไหมล่ะว่า เราใช้ไฟไปเท่าไหร่สมมุติว่าเราใช้ไป10หน่วยสมมุตินะหน่วยละ5บาทก็50น้ำ10หน่วยหน่วยละ5บาทก็50อะไรเงี้ยก็คือเก็บผ่านอัตราของหอทีนี้มันอาจจะแพงกว่าอัตราของ การไฟฟ้าหรือการประปา ผู้เช่าเนี่ยก็เลยเดี๋ยวฉันจะเปิดร้านซักรีดเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยนะอาจจะใช้ไฟใช้น้ำเนี่ยมันเยอะถ้าจะไปเสียในอัตราที่พูดเมื่อกี้ในอัตราของหอเนี่ยมันก็อาจจะแพงแต่ถ้าไปขอมิเตอร์เอง ไปขอมิเตอร์ไฟเองไปขอมิเตอร์น้ำเองเนี่ยก็เสียในอัตราของรัฐมันก็ถูกกว่าใช่ไหมถูกกว่าทีนี้ก็โอเคเจ้าของหอก็ไม่เป็นไรคุณก็ไปขอเอาเองแล้วกันเขาก็หมายถึงว่าลูกห้องเนี่ยนะผมใช้คำว่าผู้เช่าแล้วกันผู้เช่าเนี่ยก็ไปขอน้ำขอไฟเองขอหม้อเองขอมิเตอร์น้ำเองโดยไม่ได้เสีย ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยผ่านหอพัก โอเคก็ทำธุรกิจไปก็จ่ายไปก็จ่ายกับการไฟฟ้าเนี่ยโดยตรงจ่ายกับการประปาเนี่ยโดยตรงพอวันดีคืนไม่ดีเขาก็กิจการไม่ดีเขาก็ย้ายออก พอย้ายออกเสร็จปุ๊บ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสัญญาเช่าก็จ่ายค่าเช่าครบถ้วนเสร็จปุ๊บพอย้ายออกเขาทิ้งค่าไฟไว้ไงทิ้งหมายความว่าไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทีนี้เวลาเขามาทวงเนี่ยบิลค่าน้ำค่าไฟเวลามาทวงเนี่ย เขาก็ต้องเอามาไว้กับที่ เจ้าของหอพักถูกไหมล่ะเอาไว้กับห้องเช่าเขาก็มาทวงกับเจ้าของหอพัก พอมาดูปุ๊บโอ้โหบิลค่าไฟเนี่ยเป็นหมื่นบาทเลยพนักงานการไฟฟ้าก็มาที่หอพักเลยมาที่เจ้าของห้องเลยเจ้าของหอพักเลยเจ้าของอาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับ แต่น่าจะเป็นบริษัทที่เขารับจ้างมาที่เขาเรียกว่าเป็นพวกซับเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่เป็นการไฟฟ้ามาโดยตรงนะก็มาบอกว่าเจ้าของเนี่ยต้องจ่ายนะ ถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยจะตัดไฟ ทั้งหมดเลย ที่อยู่ในตึกนี้ นะครับอันนี้ อ้าวเจ้าของบอกอ้าวก็มาถามผมไงเอ๊ะแล้วจะทำยังไงเนี่ยเขาจะตัดไฟทั้งหมดนะครับ อันที่สอง เขาบอกว่าเดี๋ยวทางตัวแทนของการไฟฟ้าเนี่ยจะไปแจ้งความ มันแจ้งได้ไหมนะครับอ่ะมาถึงอันแรกก่อนนะครับจะตัดไฟได้ไหมจะต้องจ่ายไหมคืออย่างนี้ คนที่ทำสัญญาขอหม้อไฟขอหม้อน้ำประปาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของหอพักไม่ใช่เจ้าของอาคารพาณิชย์แต่เป็นผู้เช่าไปขอในนามสมมุติชื่อนายเอ นายเอเนี่ยไปขอในนามนายเอเพราะฉะนั้น หนี้อันเนี้ยเป็นหนี้ของนายเอนึกออกไหมเป็นหนี้ของนายเอเพราะว่านายเอเนี่ยไปทำสัญญาน้ำไฟไว้กับการไฟฟ้าการประปาเพราะฉะนั้นหนี้เนี้ยเป็นของนายเอไม่ใช่หนี้ของเจ้าของหอพักหรือไม่ใช่หนี้ของเจ้าของห้องเช่าเพราะฉะนั้นนะครับ คนที่จะชำระหนี้จำนวนเนี้ยไอ้หลักหมื่นบาทเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของหอพักหรือว่าไม่ใช่เจ้าของห้องเช่าแต่เป็นนายเอซึ่งนายเอไม่อยู่แล้วจะตามจะฟ้องคดีจะยื่นโนติสอะไรก็ต้องยื่นให้นายเอไม่ใช่มายื่นให้กับเจ้าของอาคารพาณิชย์หรือเจ้าของห้องพักเพราะอย่างที่บอกไม่ใช่เป็นคู่สัญญาโดยตรงกับการไฟฟ้าหรือการประปานะครับอ่ะไอ้นี่ อันที่หนึ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่สองก็คือคดีเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะเขาก็กลัวนะจะข้อหามีไหมไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่มีครับมันเป็นเรื่องของสัญญาทางแพ่งเพราะฉะนั้นนะครับ เป็นเรื่องของสัญญาทางแพ่งก็ต้องไป ดำเนินคดีในทางแพ่งไม่รู้แหละคุณจะฟ้องจะยื่นโนติสอะไรคุณก็ต้องไปเรียกร้องเอากับนายเอเนื่องจาก นายเอใช้ประโยชน์จากไฟฟ้าใช้ประโยชน์จากสัญญาและนายเอเป็นผู้เขาเรียกอะไรมีชื่อเป็นผู้ไปขอน้ำไปขอไฟกับการประปาการไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดไฟไม่ได้นะ คือตัดไฟได้เฉพาะห้องนั้นที่ติดตังนึกออกไหม ส่วนถ้าเจ้าของ จะเปิดให้ลายใหม่เช่า ก็ต้องยอมให้เขาตัดไฟลายที่นายเอไปขอแล้วตัวเองเนี่ยก็ถ้าเจ้าของเขาเรียกอะไรคนเช่าใหม่จะมาเนี่ย จะใช้ไฟผ่านหอพักหรือจะไปขอหม้อแปลงใหม่อันนี้ก็เป็นแล้วแต่เขาแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเขาจะติดแบ็คลงแบ็คลิสต์อะไรหรือเปล่านะณห้องนั้นนะณห้องที่นายเอเช่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะอาจจะต้องโอเคถ้าจะใช้ไฟต่อไปอาจจะต้องใช้ไฟผ่านเจ้าของหอพักเจ้าของอาคารพาณิชย์อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็นะ ก็ตอบไปแล้วนะครับตามคำถามที่ถามมานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน